ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปสำหรับคอร์สอบรมการใช้งานโปรแกรม Plexim นะครับผม EP ที่ 1 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานของ ยังไม่ถึงการใช้งานหรอกครับเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมของโปรแกรม ในเบื้องต้นก่อนนะครับให้รู้จักกันก่อนเนาะว่าโปรแกรมนี้ สามารถทำอะไรได้นะครับแล้วก็มีข้อดียังไงนะครับผม ก็โปรแกรมตัว Plexim ตัวนี้ครับเป็นโปรแกรมที่ ถือว่ายังเป็นโปรแกรมที่ยังไม่ได้แพร่หลายในประเทศไทยนักนะครับผมเป็นโปรแกรมสำหรับ Simulation ทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับผมโดยเน้นไปที่ ด้านของ Power Electronic System นะครับหรือว่า Electronic System หรือว่า Embedded System ตัวนั้น แต่นอกเหนือจากนี้นะครับโปรแกรมตัวนี้ก็ยังสามารถ Simulation นะครับตัวที่เป็น Power System ก็ได้นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Plexim ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ทุกท่านอาจจะลองพิมพ์เป็น นะครับ Plexim P L E X I M ใน Google นะครับแล้วก็กดเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับผม ถ้าหน้าเว็บไซต์ก็จะมันจะเข้ามาที่หน้า Home นะครับก็มาที่ Product นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Plecs ตัวนี้ นะครับ ครับก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเว็บไซต์ก็จะแนะนำเบื้องต้นว่า Plexim จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมซึ่งก็ โดยตัวของ Plexim เนี่ยครับก็นอกจากจะ Simulation ทางวิศวกรรมไฟฟ้าแล้ว โปรแกรมของเขานะครับก็จะครอบคลุมไปได้ถึงด้านของ Magnetic นะครับด้านของ Thermal แล้วก็ด้านของ Mechanical ที่เป็นทางเครื่องกลนะครับซึ่งก็จะทำให้การ Simulation เนี่ยครับมีความ ครอบคลุมนะครับ cover ในหลากหลายด้านในการ Simulation ด้าน เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับผมมันก็จะทำให้ มีข้อดีตรงที่ผลของการ Simulation ก็จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อเราลองเลื่อนลงมาดูนะครับผม ตัว Plexim นะครับก็ ทุกท่านอาจจะลองดูตรงที่เป็น Circuit นะครับเป็น Electrical Circuit ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับเวลาเราใช้ โปรแกรม Plexim นะครับผมซึ่งลักษณะของโปรแกรมก็โดยรวมก็จะเป็นเรื่องของการ drag and drop นะครับผมซึ่งเราก็จะ drag ตัว element ต่างๆนะครับที่โปรแกรมเนี่ย built in เอาไว้ให้นะครับแล้วก็ drop ลงมาสร้างเป็นวงจรตามภาพสีเหลืองที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับผม แล้วก็ ตัว simulation ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นเปรียบเสมือนกับการที่เราไปนั่งทำเป็นวงจรด้วยในความเป็นจริงนะครับ อาจจะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นวงจร power electronic ก็หรือว่าเป็นด้านของ embedded system นะครับ ทีนี้ แน่นอนครับว่ามันก็จะต้องมีการvisualize ตัว result ออกมานะครับผมซึ่ง ตัวที่จะ visualize ตัว result ออกมาเนี่ยก็เขาจะเรียกว่า Plecscope นะครับผมซึ่งถ้าเราลองกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะในตัว Plecs ก็จะมีตัวที่เป็น scope ก็ถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับตัว oscilloscope นะครับผมซึ่งเป็นตัว Plecs ก็มีตัวนี้ไว้ให้สำหรับให้เราดู result นะครับผมผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยครับก็จะเป็น ในลักษณะของ real time simulation นะครับผลลัพธ์จะไม่ได้ออกมาเป็น กราฟแบบทีเดียวแล้วเห็นทั้งหมดในทุกเวลาเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆออกมาในแต่ละจุด นะครับค่อยๆเรียงมาเรียงมาเรียงมาในแต่ละจุดเป็นลักษณะของ real time simulation นั่นเองนะครับผมซึ่งก็อาจจะต่างกับตัวโปรแกรมอื่นๆนะครับที่เป็น offline simulation นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของ สำหรับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Plecs นะครับ โอเคนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปผมก็จะมาแนะนำ ฮาร์ดแวร์หนึ่งตัวนะครับที่ใช้คู่กับซอฟต์แวร์ตัวนี้ เพื่อที่จะทำการexecute ตัว ผลลัพธ์ที่ได้จาก การ simulation เนี่ยออกไปสู่ โลกแห่งความเป็นจริงได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำโปรแกรมในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ